สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ กับช่อง ISUZU เซลปอนพระราม2ครับ วันนี้นะครับปอนจะพามาดูเจ้าพี่ใหญ่ของเรากันบ้างนะครับ 6 ล้อขนาดกลางนะครับ เจ้ารุ่น FRR 210 แรงม้านะครับ ก็อย่างที่เคยทำรีวิวไปหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่าตัว FRR เนี่ยมีการปรับโฉมใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกและภายในนะครับ เรามีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าอย่างที่เห็นเลยครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ค่อนข้างดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟเป็นรูปตัว L แบบนี้เลย LED นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ก็มีไฟ LED ขนาดใหญ่ภายในห้องโดยสารนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูล้อกันนะครับ ตัว FRR 210 ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสั้นนะครับ เป็นตัว 4.27 นะครับ หรือว่าประมาณ4เมตร30นะครับ ตัวล้อเนี่ยจะต่างกับรุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้มาน็อตล้อ 6 ตัวนะครับ ยางจะเป็นยาง 825 ยางผ้าใบ 16 ชั้นนะครับ ก็จะมาเฉพาะในรุ่นตัวสั้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าตัวยาวก็จะเป็นยางเรเดียลปกตินะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบเบรกกันนะครับ อย่างตัวนี้ FRR นะครับ ระบบเบรกนะครับ จะเป็นเบรกจิฟฟี่นะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้ FRR จะใช้เกียร์ตัวเดียวกับรุ่น FTR เลยนะครับ จะเป็นเกียร์ MZW6P นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยที่สำคัญคือตัวถังของรถคันนี้นะครับ เราต่อเป็นกระบะดัมนะครับ ดัมตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการใช้งานหลากหลายประเภทมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมเกษตร ดัมหินดินทรายนะครับ หลักๆนะครับ ดัมหินดินทรายเนี่ยตัวรั้วเนี่ยเขาจะใส่ไม่เกิน 4 เส้น ส่วนตัวดัมเกษตรนะครับ จะเห็นง่ายๆเลยครับ เราจะมีตะแกรงตะข่ายอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าใช้งานประเภทดัมดินธรรมดานะครับ ก็รั้ว2เส้น นะครับ ส่วนตัวแผงข้างตัวนี้นะครับ แผงทึบนะครับ ความสูงของแผงนะครับอยู่ที่ 60 เซนเดี๋ยวเราจะเปิดภายในให้ดูกันนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงบ้าง วิธีเปิดง่ายมากเลยครับ บางคนหูยรถใหญ่ขนาดนี้จะเปิดยากไหมนะครับ เราแค่ดันตัวนี้ขึ้นนิดเดียวเอง มันเหมือนเป็นสลักล็อกไว้นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ดันขึ้นแค่นี้เอง แล้วเราก็มาจับตรงกลางนะครับ เพื่อเปิดออก อาจจะมีความหน่วงของตัวกระบะเหล็กนิดนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหนัก แค่นี้เลยครับ ส่วนภายในแบบนี้เลย ภายในเป็นพื้นเหล็กนะครับ โอ้ แข็งแรงมาก ด้านหน้าเป็นเหล็ก โปหน้านะครับ สูงเลย แล้วก็ตัวความยาวนะครับ ถ้าแชสซีตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 4.27 นะครับ ความยาวรวมนะครับ แต่ภายในเนี่ยจะเหลืออยู่ยาวอยู่ประมาณ4เมตร20 ส่วนความกว้างด้านในเนี่ยอยู่ประมาณ2เมตร20นะครับ อันนี้คือสเปคมาตรฐานเลย อย่างที่บอกก็คือแตกต่างกันด้วยความสูง แล้วก็ลักษณะการขนสินค้าของดัมแต่ละประเภทนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นด้านข้าง ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแผงทึบเหมือนกันเลยสเปคความสูงเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับรั้ว2เส้นเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญตัวนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าการใช้งานเนี่ยบางคนเอาไว้ขนรถแบ็คโฮบางคนไม่ได้ขนยังไงต้องแจ้งตรงนี้ด้วยนะครับเราจะได้ต่อตัวถังได้ถูก แล้วก็ฝาท้ายนะครับมียางรองนะครับเวลาเราเปิดเสมอพื้นนะครับเราก็จะดึงเหล็กรางรถไฟออกมาแบบนี้ สองข้างเลยนะครับ รองกระบะสำหรับบรรทุกของเปิดท้ายวิ่งนะครับหรือจะเปิดท้ายโหลดของก็ได้นะครับใช้งานง่ายเลยครับดันเข้าดันออกแค่นี้เอง นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบรกกับไฟเลี้ยวนะครับเราติดตั้งมามีตะแกรงหุ้มให้เรียบร้อยนะครับเป็นระบบความปลอดภัยเรามีให้ครบนะครับแล้วก็เหล็กด้านหลังสัญญาณเตือนนะครับขาวแดงตามกฎหมายเลยมีให้ครบ ยางอะไหล่ก็อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับมันจะต่างกับด้านข้างนิดนึงแต่ว่าเปิดคล้ายๆกันก็แค่ยกเหล็กตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดันเข้าด้านใน นะครับมาเดี๋ยวถัดมาเรามาดูด้านในกันดีกว่าอ๋อลืมบอกการต่อตัวถังเนี่ยอู่ต่อของเรานะครับเราดิวนะครับอู่ได้หลากหลายมากมายเลยนะครับใครสนใจอยากต่ออู่ไหนทักเข้ามาได้เลยเรามีบริการส่งรถไปให้ติดตั้งตัวถังนะครับแล้วก็รวมถึงส่งกลับมาหาเราแล้วก็ส่งมอบลูกค้าถึงมือเลยนะครับใครอยากได้ตัวถังชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าว่าแล้วด้านในคันนี้ นั่งสบายไหมกว้างแค่ไหนตามมาดูเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ อันนี้ภายในนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ของ FRR นะครับไม่ว่าจะเป็น190หรือ210นะครับเราปรับปรุงมาใหม่ทั้งหมดนะครับ เห็นได้ชัดเลยครับไฟในหัวเก๋งนะครับเป็น LED ขนาดใหญ่โอ้โหไม่ต้องบอกเลยครับนี่ขนาดกลางวันยังสว่างขนาดนี้กลางคืนไม่ต้องสืบครับจะขนาดไหนนะครับนั่งสบายมากเลยนะครับภายในกว้างขวางมากนะครับมีช่องเก็บของนะครับด้านบนนะครับเก็บเอกสารได้นะครับเวลาส่งของนะครับม่านบังแดดขนาดใหญ่นะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับต้องบอกกันว่าที่สำคัญเลยว่าที่รุ่นนี้ปรับปรุงขึ้นมายุค 4G 5G แล้วครับที่ชาร์จ USB ครับ ต้องใส่มาให้ด้วยรุ่นนี้ก็มีเหมือนกัน วิทยุนะครับแอร์มีให้ครบนะครับต้องบอกกันว่าก็พื้นฐานนะครับการใช้งานต้องบอกว่าครบแล้วตัวนี้นะครับตัวกระจกด้านข้างนะครับก็เป็นปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับไม่ต้องไปหมุนไปสาวให้เมื่อยตัวนี้มีให้ครบเลย ก็ประมาณนี้นะครับภายในต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับปรับปรุงมานั่งค่อนข้างสบายเลยแล้วก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ายกหัวไอตัวกระบะดัมนะครับเกียร์ที่เราใส่เข้ามานะครับเป็นตัวคันเร่งนะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาฝั่งนี้เลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับในการรีวิวเจ้า FRR210 นะครับกระบะดัมนะครับเมื่อกี้เราพาดูทั้งภายในภายนอกเครื่องยนต์รวมถึงตัวกระบะดัมนะครับสำหรับวันนี้นะครับปอนก็ฝากโปรโมชั่นคันนี้ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ปอนทำโปรออกรถอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับก็ได้แบบนี้เลยออกรถไปวิ่งนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับที่สำคัญนะครับใครต้องการไปวิ่งร่วมนะครับวิ่งขนส่งหรือวิ่งสาธารณะวิ่งป้ายเหลืองเราจดทะเบียนให้ด้วยนะครับยังไงใครสนใจนะครับออกรถ 59,000 บาททักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ปอนฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ